I have long video also.
มื้อนี้มี BBQ จ้ะพี่น้องเป็น
แต่
BBQ แบบไทยปนฝรั่งเด้อ เมื่อกี้เผาปลาไว้หนึ่งตัวจ้ะพี่น้อง เห็นแล้วเนาะ อยู่ในห่อฟอยล์นะจ๊ะ ส่วนเบอร์เกอร์สองชิ้นนั้นเป็นของลุงเดอจ้า เพิ่นออเดอร์มา แต่ว่าโตเพิ่นก็บ่อยู่หรอก เพิ่นกำลังทำงานอยู่จ้ะ ส่วนไส้กรอกที่เห็นมันก็คือของข้อยจ้า เป็นไส้กรอกอีสานที่ซื้อไว้นานแล้ว จากพี่คนไทยที่เพิ่นทำขาย เก็บไว้ในห้องฟรีซเพื่อรอแดด มื้อนี้ข้อยก็สมหวังละ ได้เอาออกมากินสักที จะบอกว่าไฟลุกหลายจังพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันมันย้อยออกจากเบอร์เกอร์กับไส้กรอกเนาะ กลับไปกลับมาเบอร์เกอร์ก็สุกแล้วจ้ะพี่น้อง เสียดายที่ลุงเดอไม่ได้กินร้อนๆ เดี๋ยวต้องอุ่นให้เพิ่นอีกทีนึงจ้ะ ส่วนปลาเผากับไส้กรอกก็ปิ้งกันต่อไปจ้ะ ตอนนี้ลุงเดอกลับมาแล้วก็เลยอบมันฝรั่งให้เพิ่น แล้วเพิ่นออเดอร์เคอรี่ซอสมาด้วยจ้า สูตรนี้พิเศษนะจะบอกให้ เพราะเพิ่นบอกว่าเอาเผ็ดๆนะ เราก็เลยใส่พริกป่นไทยลงไป บ่ต้องเป็นห่วงเด้อพี่น้อง ลุงเดอกินเผ็ดได้ บอกว่าบางทีกินเผ็ดกว่าข้อยอีก ซอสนี่ก็ทำง่ายๆจ้ะ เอาแป้งผงกะหรี่ผสมน้ำแล้วก็ตั้งไฟ ค่อยเหยาะเกลือหน่อยนึง แล้วก็พริกป่น ตอนนี้เบอร์เกอร์ก็อุ่นเรียบร้อยแล้ว จัดใส่จานเลยจ้า เครื่องเคียงก็มีหอมใหญ่แล้วก็บักเขือเทศ แล้วก็เฟรนช์ฟราย ที่นี่เขาเรียกว่า chips เผื่อออกเสียงบ่ถืก มันสะกดว่า CHIPS พี่น้อง จานนี้ของลุงเดอเรียบร้อยแล้วจ้า ส่วนถ้วยนี้ก็คือของข้อย อ่อมกบใส่ผักอ้อเยาะแยะ แล้วก็กินกับข้าวเหนียวกล่องนี้ ชุดนี้เด้อ ดินเนอร์ของเราสองคนในค่ำคืนนี้จ้า ความแตกต่างที่ลงตัวว่าซั้น พอถึงเวลากินก็นั่งกันคนละมุมจ้ะพี่น้อง บ่ได้นั่งโต๊ะกินข้าว เพราะว่าลุงเดอเพิ่นอยากดูทีวี เราก็ไม่มีปัญหา เพราะว่ากินกันคนละอย่างอยู่แล้ว เพราะถ้าเกิดไปนั่งกินที่โต๊ะอาหาร เพิ่นก็จะบ่ค่อยมีเวลาเบิ่งทีวีจ้ะ ทำงานกลับมาดึกแล้ว แถมยังต้องเข้านอนเร็ว ก็เลยเป็นไปในรูปแบบนี้จ้ะพี่น้อง
Normally I have long video also.
Yeah.